สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาชมรถ Suzuki Carry โฉมปัจจุบันกันนะครับผมคันนี้นะครับ รถสวยมากเลยครับผม ปี 2022 นะครับคันนี้ ไมล์ 7,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ไม่เคยทำสีเลยนะครับผม เครื่องดีช่วงล่างดี สมบูรณ์ทุกอย่างเลยนะครับผม นะครับ ครับเกียร์ใหม่เอี่ยมเลยนะครับผม สีแต้ม QC อะไรอยู่ครบหมด รถไม่ได้ใช้งานหนักอะไรเลยนะครับผม ช่วงล่างสะอาดนะครับ ท่อไอเสียไม่เป็นสนิมเลยนะครับผม ครับ standard เดิมๆเลยครับ ยางดอกยังเต็มอยู่นะครับผม ใหม่เอี่ยมเลยครับผม ยางกันกระแทกสีดำนะครับยังอยู่นะครับผมครบหมด มีแม็กไลเนอร์นะครับผมเปิด3ด้านได้เลยนะครับผม ไม่มีริ้วรอยการใช้งานเลยนะครับผม ครับคิ้วยางกันกระแทกสีดำยังอยู่นะครับผม นะครับ ใหม่จริงๆครับคันนี้ ครับ เดิมๆเลยครับผม ครับสีแต้ม QC ยังอยู่นะครับ ครับจาระบีจากโรงงานยังติดอยู่เลยนะครับผม รถแทบจะไม่ได้ผ่านการใช้งานอะไรมากเลยนะครับ เดิมๆหมดเลยครับผม ครับ สีเดิมอะไรเดิมหมดนะครับ น็อตไม่มีขยับ นะครับ คอนโซลใหม่เอี่ยมนะครับ กุญแจ Immobilizer นะครับผม อยู่ครบนะครับทั้ง สำรองก็อยู่ครบหมดนะครับ สวยงามมากครับคันนี้ ปี 2022 นะครับ ไมล์ 7,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับผม เสียงเครื่องเงียบมากเลยครับ นิ่มมากเลยครับผม เหมือนรถใหม่เลยครับผม เดี๋ยวเราจะลองไปเทสรถกันนะครับผม อัตราเร่งดีมากเลยครับผม เหมือนรถใหม่เลยครับผม เร่งขึ้นตามเท้าเลยนะครับ รุ่นนี้สามารถเติมน้ำมัน E20 ได้นะครับ เครื่อง 1,500 ซีซีนะครับผม คุ้มค่ามากครับ ไม่ต้องไปซื้อแพงนะครับ ปี 2022 ก็ รถปีเดียวเองนะครับ ไมล์ 7,000 กว่าโลก็ สภาพน้องๆป้ายแดงเลยครับ คุ้มค่าอยู่แล้วครับ เกียร์ 5 แล้วนะครับผม วิ่ง 140 สบายมากเลยนะครับคันนี้ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ เครื่องเบนซินก็เราไม่ต้องกลัวเรื่องควันดำนะครับผม สบายใจได้นะครับ ไม่มีกุกไม่มีกักเลยนะครับ เหมือนรถใหม่จริงๆครับ อัตราเร่งดีมากขึ้นตามเท้าเลยครับผม ปล่อยมือได้สบายมากเลยนะครับ รถนิ่งๆเลยครับผม อันนี้จะมีวิทยุเทปแถมให้ด้วยนะครับ เร่งขึ้นตามเท้าเลยนะครับ อัตราเร่งดีมากครับผม140สบายมากเลยนะครับ ครับสภาพสมบูรณ์จริงๆครับคันนี้ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับไปเที่ยวปีใหม่แคมปิ้ง สบายมากเลยครับวิ่งทางไกลได้เลยครับผมสบายมากๆเลย ตรวจเช็คสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ นิ่งมากเลยครับ แอร์นี้เย็นฉ่ำเลยครับผม ไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยนะครับ ครับคันนี้นะครับ ปี 2022 นะครับผม ราคาถูกพิเศษ ออกรถภายในเดือนนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 279,000 บาทเท่านั้นนะครับผม สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 085-236-9000 นะครับผม ขอบคุณมากครับ